สวัสดีกันทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราจะมา เริ่มต้นใหม่จากศูนย์ไม่เติมไม่ขอไม่บิด EP ที่2แล้วนะครับ ขอโทษที่ห่างระยะกันไปนาน ก่อนหน้านี้ผมก็ทำคลิป Poppy Playtime Chapter 1 ไป โอเคนะทุกคน เดี๋ยวปิดเทสกัน เฮ้ยปิดอัน ชึบ โอเคนะคน วันนี้เราไม่ได้เข้าเซิร์ฟวีอีกต่อไป เราจะมาเข้าเซิร์ฟธรรมดาว่า lag จัง เราจะมาเข้าเซิร์ฟธรรมดาดูว่ามันจะ เป็นยังไง จะ lag แค่ไหน และตอนนี้ผมก็ lag ไปแล้ว เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ชื่อไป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 ชื่อ โอ้ยเนาะติดอีก มาโอ้ my god โอ้ my god โอเค มาเล่น Toilet City ที่เดิมไม่เคยเปลี่ยนสำหรับผมนั่นเอง EP ก่อนหน้านี้เราได้ Camera Woman ระดับ basic โคตร basic เลยอ่ะ ทุกคนโอ้ระดับโคตร basic เลยอ่ะ สุ่มได้อ่ะ ไม่อยากได้ด้วยซ้ำนะทุกคน โอเค เดี๋ยวตัดไปตอน wave บอสเลยนะ โอเคทุกคน ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึง wave ที่ 20 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมวาง Camera Woman ระดับ basic ตัวเดียวที่เหลือผมวาง basic Speakerman หมดเลย เพราะว่า basic Speakerman ตีเร็วกว่า แล้วก็ damage มันน้อยกว่าก็ตาม แต่มันก็ตีเร็วกว่าอยู่ดี นะครับ อันนี้ Camera Woman ตีคูรอคูต้องรอ cooldown 1 วิเลยนะ อันนี้รอแค่ 0.5 เรา มา ใกล้จะเจอบอสแล้วเนี่ย มาละ Red Toilet มาแล้ว เจอแน่นอน เจอแน่นอน นี่มาแล้ว อันไหนตีไม่ถึง ขายทิ้ง ขายทิ้ง ขายทิ้งครับ ขายทิ้งเลย มา ชึบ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  อ่ะฮะ ขายไป เดี๋ยว ขาย Camera Woman นี่ไม่ได้ช่วยอะไรเลย จึ๊บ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  up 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 ผมพยายามที่จะทำให้มันวงกว้างที่สุดนะ เพราะว่าจะได้ไม่จำเป็นต้องเสียตังค์เยอะมากนัก ผมก็เลยต้องทำแบบนี้ จึบ เพิ่มความเร็วเพิ่มความเร็ว นี่บอกเลยไม่รอดแน่ ไม่รอดแต่ก็ต้องดูก่อนนะครับ ขายทิ้ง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  ชึบ ชึบ ทำเงินทำเงินให้ได้มากที่สุดก่อน แล้วค่อยไปโจมตีบอสทีหลัง รอ มาตรงนี้เลยชึบ นี่ก็จะเป็นวงประมาณนี้แล้วก็วางไปแค่2ตัวตรงมุมก็ปุ๊บวางห่างไกลกันนิดนึงชึบชึบชึบ up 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 ชึบชึบ up กระโดดปุ๊บ ปุ๊บ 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 ไม่รอดไม่รู้ยังไงแล้วเนี่ยเสียเงินไปเยอะมากตอนนี้ ขายทิ้งก่อนขายทิ้ง ขายทิ้งตัวไหนไม่จำเป็นตัวไหนวงไม่ถึงขายทิ้งครับ ขายทิ้งขายทิ้งขาย ขายหมดขาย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 ตาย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  ว่าต้องตายต้องตายแล้ว จบ จบเลยตี2ทีคือจบ ปั๊บปั๊บเย้ โอเค เดี๋ยวเราตัดไปครั้งที่2ครั้งที่3ครั้งที่4ครั้งที่5โอเคตัดไป โอเค รอบที่2ไป play again ไปรอบที่3กันครับ โอเค รอบที่3ก็จบไปแล้วได้9นาที เรากลับไปที่ล็อบบี้กันนะครับทุกคน คลิปยังไม่จบนะครับ เราจะไปหาแลก basic กับ คนที่ แบบว่ายอมแลกกับเราแบบว่าแลกแบบคุ้มๆเลยอ่ะ นั่นแหละ เขาไม่ได้เรียกว่าขอนะทุกคนเขาเรียกว่า แลกหรือว่า trade นั่นเองนะคะทุกคน มา เป็นยังไงนั้น ก็ต้องรอดู โอเคต้องรอ map โหลดอีกโอ้ย ดีบีดีบีดีดมดมเย่เย่ โอเค เมื่อไหร่จะโหลดเสร็จเนี่ย รอนานมากเลยนะเนี่ย โอเคมาแล้วมาแล้ว เราจะไปหาแลก เทแบบคุ้มๆแล้วก็เราจะเอาลองมาใช้ในโหมด easy ดู นะครับทุกคน เราเทรด กดเทรดก่อน เดี๋ยวกดไม่ขึ้น ต้องรอแมปโหลดแป๊บหนึ่ง โอเค แจกแดงที่ แจกแดงคนที่ให้แดงผม โอ้ย กด trade ไปเลย trade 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 เฮ้ย นั่น เห็นไหมผมกำลังจะพิมพ์เลย เดี๋ยว trade ไม่มีใคร trade อ๋อนี่ไงอากูสยาง trade น่าไม่มีใคร trade กับผมเลย เออ ว่า ผมไม่มีตัวแล้วว่าผมเนี่ยเขาฟรีมันก็ไม่ได้ใช่ไหมทุกคน แล้วตอนนี้ยังไม่มีใครรับ trade ผมเลยสักคน ยังไม่มีเลยสักคน มาดูคนนี้กันนะครับ ว่าเขาจะให้ข้อเสนออะไรมาอย่างเราเยี่ยมดิ จริงๆมัน มีรับเพจเดี๋ยว โอ้นี่ มาได้25เพชรเดี๋ยวลองเอาไป trade คู่กับ Camerawoman ระดับ basic กัน basic เออ basic นี่มีคน trade มายังไงครับ
ผมขอ trade หน่อยครับ ผมขอ trade หน่อยครับ
เฮ้ยให้เหรอ เฮ้ย เฮ้ย
Oh my gosh!
อ้าวเขาไม่ได้ให้นี่หว่า เขาบิดผม เอ้ยใครก็ได้ trade ให้ผมดีผมไม่มีตัว trade ผมดี trade ผมดี please please โอ้ยอย่ากดเออจริงๆไม่ต้องให้ก็ได้นะ ไม่ต้องแลกกันก็ได้นะ เอาตรงๆเลยไม่ต้องแลกกันจบ เอาคนตะเกียที่จะให้เราอะใครอะ ไอ้ยีคนเนี้ยคนเนี้ย คนเนี้ยคนเนี้ย เนี่ย น่า ขอแลกคุ้ม หน่อย ครับ แล้วเขาจะมีข้อเสนอยังไงมาให้เรา ว้าว TV Man โอเค He's so good player มากดแลกไปเลยครับ เขาจะแลกกับเราหรือเปล่า ตัวไหน ตัวไหน โอ้โมผม โม โม้มากผมมีประสบการณ์เยอะกว่าเขามากเลยนะ ผมเล่นตั้งแต่เขาเปิดเกมมาแล้วนะ เขาโม้ครับทุกคนเขาโม้ เขาโม้จริงนะนี่ ขอแลก เขียนว่า ขอแลกคุณผมหน่อยได้ไหมคะ ผมเพิ่ง เล่น มาแล้วเขาจะตอบว่ายังไงต่อ ตามมา ทำไมอ่ะ เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะโอ้เบาสูตรได้เลย นี่ มา นี่ไงข้อเสนอสุดแจ่มปะแหลมแต้มตึกนี่ เราจะตามเข้าไปนะครับ เขาจะพาเราไปไหนนะครับ ไปได้ยังเนี่ยพวกไปยัง ไปดิ ไปสิ ไหนก็ไปสิ ไปสิ เขาจะพาเราไปไหน เฮ้ยไม่อยากลงผมไม่อยากลงอ่ะผมไม่อยากลง เฮ้ย เอาจริงๆนะผมไม่อยากลงเลย แต่เขาชวนเราเราก็ต้องลงกับเขานะ เดี๋ยวค่อยลงทีหลังได้ไหมเพื่อน นะเพื่อนนะเพื่อนนะ เขาจะพาเราไปแบกงั้นเหรอ เข้า เดี๋ยวตัดไปเลยนะครับว่าจะจบที่เว็บไหนไปเพื่อความไม่เสียเวลามาทุกคนมาถึงเว็บบอสกันแล้วนะ แล้วโอ้แหลก อันนี้เขาเลือกโหมด เขาเลือกโหมด เพื่อน ไม่ใช่เขาเลือกโหมด มีเดียมนะ หรือว่า ระดับ ประมาณกลางๆอะไรทุกคนประมาณนั้น แล้วเขาก็ชนะผ่านมาได้กับผมนั่นเองและเขาบอกว่าจะ พา ไป ไม่ใช่ เขาจะบอกว่าจะให้ตัวม่วงผมนะ เดี๋ยวผมต้องรอ map โหลดอีกนาน โอ้ย รอโหลด map แป๊บหนึ่งนะทุกคน เล่นนานอยู่นะประมาณ 14-15 นาทีเลยนะ โอเคแล้วเราจะมาทวงค่ากันนะ ว่าเขาจะให้เราจริงหรือเปล่า นี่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 ผมได้ add เข้าไปในตอนที่เล่นเกมกันอยู่นะ มามามาไปทวงค่ากัน ทวงตัวม่วง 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 ชีบชีบชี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 ชาบ บดีบดบดึง ไหนเอ่ยนี่ไงนี่ไง เขาอยู่ใน trade อะเขาไม่ trade เรา น่าทุกคนเขาบิดผม นายรับสิรับสิ นี่เขาให้ตัวผมมาแล้ว กด ready ไปเลย ดูสิเขาจะให้ตามนี่ไงเขาบอกว่า พิมพ์มาว่าเราให้ตามมาอีกแล้ว Oh my goodness player man โอเคเขาให้แล้วก็รับตามสัญญา โอเค กดใส่ เดี๋ยวเราต้องไปหาเขาปิดคลิปด้วยกันนะครับทุกคน โอเค นี่นี่นี่เขาอยู่นี่ โอเคนะครับทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย จะต่อเลยแหละ